สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ 11 นะครับ 11 มีนาคม 2567 นะครับฮานอย vip นี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ให้ 8901 มา 9 นะครับ 96 เข้านะ96 เข้านะครับส่วน 52 ล่างมาแต่ 5 ชุดวินนะครับ ชุดเจาะมันก็ไม่เข้านะครับเข้า 96 นะ เน้นบนหรือเปล่า เมื่อวานเน้นบนหรือเน้นล่าง ครับ ครับอ่ะวันนี้เราก็ไปต่อนะครับไปต่อนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับครับ ครับ เรามาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะ วันที่ 11 มีนาคม 2567 นะครับฮานอย VIP นะครับเด่นเน้นล่างนะครับเน้นล่างนะ2 3 4 5นะครับเน้นที่2 3 4นะ2 3 4 คู่กับ6 7 8 รอง 9 นะครับประมาณนี้นะครับมาจับคู่เจาะกันเน้นล่างนะครับเน้นล่างนะแต่ก็กันบนไว้ด้วยหมายถึงว่าเน้นล่างเนี่ยหมายถึงว่าล่างมากกว่าบนอะไรอย่างนี้นะครับ อัตราตามส่วนที่มีนะครับประมาณนี้นะครับ6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8นะครับ6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8นะครับ6 4 4 6 7 4 4 7 8 4 4 8นะครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวิน2 3 6 7 8นะครับ9นะชุดวินนะครับตามนี้นะครับส่วนชุดเน้นอยู่ตามนี้นะครับเนี่ยสีนี้นะครับสีนี้นะตามนี้เลยนะครับเราก็มาดูใกล้ๆกันหน่อย ฮานอย ครับเด่นเน้นล่างนะครับเด่นเน้นล่างนะ2 3 4 5นะครับ2 3 4นะ2 3 4 5คู่กับนี้นะครับ6 7 8 9นะครับส่วนชุดที่เด่นที่สุดก็ตรงนี้นะครับสีเหลืองในกรอบนะส่วนชุดวินก็ตรงนี้นะครับสีวินตรงนี้นะครับสายรูดสายวิ่งเรามาดูกันที่คราวนี้ พอเน้นที่2นะครับรอง3นะครับตามนี้นะครับ ครับตามนี้นะครับ2รอง3นะครับขอ เน้นที่2นะครับรูดวิ่งนะครับชุดเจาะอยู่ตรงนี้ชุดวินอยู่ตรงนี้ รูดอยู่ตรงนี้ รูดวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ4 step นะเลือกเอา step เดียวนะครับอย่าไปเอาทั้งหมดนะ ไม่ใช่ว่าให้หลายอันเนี่ยเอาทุกอันทุกอันนะครับจะรูดก็รูดจะวิ่งก็วิ่งจะเจาะก็เจาะนะครับ แนวทางให้ชม4สเต็ปนะครับเลือกเอานะใครถนัดวินก็ถนัดวินวินไม่ค่อยจะมาไม่เอาดีกว่าเอาลูดดีกว่าอะไรก็ พิจารณาไปนะครับตามนี้นะครับอ่ะจบข่าวแล้วจดเอานะครับเรียบร้อยแล้ว ฮานอยก็ลงให้ทุกฮานอยเลยนะฮานอยเฉพาะกิจลงแล้วฮานอยพิเศษลงแล้วฮานอย ปกติลงแล้วฮานอย VIP อันนี้กำลังจะลงให้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็ตามนี้นะครับประมาณนี้นะครับโชคดีโชคดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับ รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ